แม่น้ำโขงก็ บางอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ แต่บางอย่างก็เปลี่ยนไป ก็เหมือนเราแหละนะครับ <laughs> ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมา ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นครพนมนะครับ หลังจากที่ครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้วนะครับ ดูนะก่อนปี 40 ปี 37 3 ปี 36 37 นะครับ เราได้มีโอกาสได้มา ปฏิบัติงาน ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แถบนี้นะครับ แต่จริงๆก็จะว่าบริเวณนี้ก็ไม่เชิงหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นเบสนะครับ เพราะว่า หน้างานของเราอยู่ฝั่งสปป.ลาวฟาก ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งนู้นนะครับ <coughs> งาน สำรวจ งาน เตรียมการเพื่อจะก่อสร้างเขื่อน ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ โครงการน้ำเทิน2นะครับ โอ้สมัยก่อนก็ไม่ใช่อย่างนี้ท่าแขกก็ไม่ใช่แบบนี้นครพนมเองก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ30 ปีผ่านไปก็หลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ มีสะพานแม่น้ำโขง สะพานข้ามแม่น้ำโขงเกิดขึ้นนะครับข้ามจะฟากจากฝั่งนครพนมไปท่าแขก ถนนหนทาง นะครับ เรียกว่า ปิดหูปิดตา พัฒนาไปอย่าง รวดเร็วไหม30 ปีก็ถือว่ายาวนานแต่ว่าก็ถือว่ารวดเร็วแหละโดยเฉพาะในระยะหลังๆมานี่นะครับก้าวกระโดดจริงๆนะครับ ก็เพื่อตอบสนองความ ต้องการแหละผู้คนก็มากขึ้นนะครับความจำเป็นในการ สัญจรไปมาก็มากขึ้นนะครับ นครพนมมีสนามบินแล้วนะครับมาเที่ยวนี้นะครับนครพนมมีสนามบิน นครพนมแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ การกลับมานครพนมครั้งนี้นะครับ เรามีภารกิจสำคัญยิ่งนะครับ ก็คือการ มา ก่อสร้าง เส้นทางรถไฟสายใหม่นะครับ บ้านไผ่นครพนม เป็นรถไฟทางคู่สายใหม่ นะครับ ซึ่ง ตัดผ่านหลายจังหวัดนะครับ แยกจากบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับมาสารคาม ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรแล้วก็มุกดาหาร นครพนมคือสถานีปลายทางนะครับ ก็ โปรด อดใจรอ <laughs> บอกสักครู่ก็คงไม่ได้ก็คงใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับ ก็ ติดตามนะครับเชื่อว่าเส้นทางรถไฟสายนี้จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ พี่น้องประชาชนแถบนี้แน่นอนรวมทั้ง ภูมิภาค อาเซียนของเรานะครับก็ติดตามนะครับ เมื่อวานเราก็ไปแวะกราบนมัสการขอพรองค์พระธาตุพนม แล้วนะครับเพื่อความเป็น สิริมงคลแก่ชีวิตเรานะครับ คนที่รักนะครับ และก็ขอให้โครงการ นี้นะครับดำเนินการด้วยความราบรื่นนะครับ ได้รับความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจจาก ทุกฝากฝั่งนะครับทุกภาคส่วนนะครับให้ประสบความสำเร็จปัญหาอุปสรรค ก็ที่มีก็ขอให้ ลุล่วงบรรเทาเบาบางลงไปสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาความตั้งใจนะครับให้เป็นเส้นทางคมนาคม ที่สำคัญอีกสายหนึ่งของพี่น้องแถบนี้นะครับก็ติดตามนะครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องงาน ในงานนะครับก็บางทีก็สัพเพเหระนะครับเรามีโอกาสได้มาพื้นที่นี้แล้วก็จาก อะไรน่าสนใจก็อยากมาเล่าสู่กันฟังนะครับเอ้าวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ ยินดีที่พบกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ